สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีปูแมงมุมนะครับมาใหม่อีกแล้วคุณผู้ชม
อันนี้แปลกกว่าปูขนมปังอีกนะ
คุณผู้ชมดูไข่
โอ้ย
ไข่ดูไข่ดูไข่นนดูไข่
ปัดติโท
นี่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 เห็นไหมนี่นี่
ไอ้เหมือนไข่กุ้งเลยพี่
ใช่เหมือนไข่กุ้งเลย
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมเห็นมันอย่าง
ตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะ
ดี บาติโท
แต่ที่อยากจะลุ้นคือว่าเนื้อมันจะอร่อยหรือเปล่าคุณผู้ชม
ข้างใน
ใช่ข้างในเนาะ มาเดี๋ยวให้นนท์แกะก่อนดีกว่า
เอามาหัวมันเป็นแบบหนามอ่ะ
เป็นแบบตัวป้อมๆเนาะ
ใช่
อ่ะนนท์ลอง แกะดู
โอ้โห
โหดูไข่กัน
ไอ้ดูวิ่ง มันน่ากินมากเลยอ่ะ
เหมือนไข่กุ้งเลยคุณผู้ชม
ผมแกะออกกันนะ
แกะเลยเดี๋ยวเราจะได้ดูเนื้อข้างในว่ามันจะมีอะไรบ้าง
อุ้ย มันหักครึ่งกันนะ
ไม่เป็นไร โอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชม
โอ้โห
ดู อันนี้ไข่สีส้มเนาะตัวเนี้ย
ใช่ใช่
แต่ตัวของผมนี่ไข่สีแดงนะ ไม่เป็นไรเก็บไว้นั่นก่อนเอา
มันจะเละไม่เอา
นี่ก่อนนะ อ่ะลองดู
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันโบเลยนะพี่เกม
เรามาลุ้นดูข้างในคุณผู้ชมว่ามีอะไรเปล่า เฮ้ย
มีไหม
มีมันอยู่
มีมันอยู่
มีมันแล้วก็มีไข่
หอม โอ้ยมีไข่
มีไข่ด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยว แป๊บนึงผมเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อน นี่เห็นไหม
ใช่ใช่
แต่มันไม่ค่อยเยอะเนาะ
โอ้โห เพราะว่าไข่มันออกมาอยู่ตรงนี้แล้วไงคุณผู้ชมมันเลยไม่เยอะแต่นี่ดู
ใช่ อ๋อเนี่ยบอกไปเยอะตรงนี้ก็มีเนี่ย
ใช่เห็นไหมโน้ตจะช้อนหน่อยไหม
เอามาครับ
ลองตั
พกมา
กกินตรงนี้ดิ
ไหนให้กินตรงไหนก่อน
นี่ตรงไข่น่ะ ตรงนี้แหละคุณผู้ชม
เหมือนปูขนมปังเลย
ใช่ กินกับซีฟู้ดคุณผู้ชมวันนี้
ชิมเลยผมไม่ต้องจิ้มกัน
ชิมก่อนไม่ต้องจิ้ม
คล้ายๆปูขนมปังไหมเกมแต่หอมคนละแบบ
หวานไหม
เหมือนกันเปรียบเลยแต่หอมคนละแบบ อร่อยอร่อย
ไข่ไม่น้อยเลย
กลิ่นมันหอมกว่าปูขนมปังอีก
ใช่คุณผู้ชมแต่หายากกว่า
ใช่
ตัวผมจะได้มาเนี่ยนะโอ้โห
เนี่ยผม
บอก แม่ค้าบอกหามาให้หน่อย
อยากกินอันนี้
แม่ค้าแถวบ้านอ่ะเอาลองชิมดิเอาชิมเลยชิมเลย
อยากชิมอันนี้
อันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมถามมาอีกว่าผมเอามาจากไหนนะครับผมสั่งแม่ค้าแถวบ้านเอามาให้นะครับผม
โอ้ เหมือนไข่กุ้งนะครับ
หวาน แต่น้ำจิ้มเผ็ด
น้ำจิ้มอะไรเนี่ยอร่อยมาก
น้ำจิ้มผมตำใหม่คุณผู้ชมมาเลยเผ็ดนิดนึง เป็นไงไข่กุ้ง
มันหวานมากเลย
เอาแล้วน้ำตาไหลน้ำตาไหล น้ำจิ้มผมตำใหม่มาเลยเผ็ดนิดนึง
หวาน หวานหอมมัน
กินแต่ไข่ก่อนดิ
เหมือนไข่กุ้งอ่ะ
ลองกินแต่ไข่
น้ำจิ้มพี่เกียบ
น้ำจิ้มเผ็ด จับมาเลย จะได้ดูข้างในว่าเป็นไง
นี่มันมีเป็นแง่งตรงนี้นะเราต้องเด็ดตรงนี้ แล้วมันออกมาเป็นชิ้นนี้เลย
โอ้โห
อร่อยมาก มันอ่ะ มันหวานอ่ะ เหมือนไข่กุ้งอ่ะคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ มาคุณผู้ชม วันนี้เราได้กินแล้วปูแมงมุมนะครับผมหรือว่าปูสไปเดอร์แมน
ตัวพี่เกมเหรอ
อันนี้เป็นตัวผมมันตัวแบบสีส้มกว่าของนนท์ครับคุณผู้ชม
ใช่
ดูไข่ไข่ก็จะเป็นสีแบบเข้มกว่าของนนท์ ดูไข่สีส้มแบบแป๊ดเลย นี่ เดี๋ยวจีทีมก่อน
แต่มันพอๆกันนะพี่เกมนี่เดี๋ยวลองของผมไหม อ่ะ
เนี่ย
ได้เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันเลย
เอาไม่เกมส้มกว่า
ใช่นี่ มาคุณผู้ชม ไข่ปูแมงมุม จวดจวด
อร่อยมากบอกเลย ทั้งคำเลยไม่ต้องอันนี้หรอก มันหวานเนาะ ไอ้จิ้มหน่อยเดียวพอละ มันหวานครับมันหวาน
ยิ่งผมเป็นคนแบบชอบกินไข่กุ้งด้วยหรืออะไรเงี้ยคุณผู้ชม แล้วมากินไข่เนี่ยอร่อยมาก
มันหวาน กึบกึบกึบเหมือนกินสาหร่ายอ่ะ เหมือนกินสาหร่ายทะเลอ่ะ เหมาะ <laughs> ข้าวเหนียว
อร่อย
ข้าวเหนียว
อร่อย
มันมาเป็นพวงอย่างนี้นะเราเด็ดตรงปลายเนี่ย
ใช่
นี่ ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ตั้งโชว์ไว้ก่อนนี่ตั้งโชว์ไว้ก่อนคุณผู้ชม
ไข่ครับ
ดูนี่ก่อน
เฮ้ย โอ้ย
ฮะ
ไม่
อะไร
ดูตรงเนี้ยพี่เกมลองดูเอง
อะไร
เยอะมากเลยเนี่ย
อ๋อไข่เหรอ
ใช่
นี่นี่นี่
เยอะกว่าของผมอีกอะ
เดี๋ยวพี่จะดูนี่ก่อนดูไข่ข้างในก่อนตัวนนท์มีไข่ข้างในอ่ะ
ของพี่เกมมีบ่
ปึ๊บ อุ้ย
โอ้มีโอ้
โอ้โห คุณผู้ชม
ไอ้จะติดใจตรงนี้แล้วเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลยคุณผู้ชมนี่ อร่อยด้วย ฟิลเหมือน ปูขนมปังเลยช้อนพี่เหรอ ในกระเป๋า
ผมว่านะพี่เกมผมชอบไข่แบบนี้มากกว่า
ชิม
เนี่ยอันนี้ยังชอบเลย
ชิมนี้ก่อนคุณผู้ชม
เก็บไปกันอย่างพุทธ
เราจัดนี่ก่อนอุ้ย ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
แน่นปัก เฮ้ยเดี๋ยว ลืมให้ดูตรงนี้ พี่เกมผมลืมให้ดู
หวานมัน
<laughs> ไอ้ตัวนี้แน่นกว่าอีกเห็นไหมเนี่ย
ทีแรกเรานึกว่ามันจะไม่มีไข่ข้างในแล้วนะคุณผู้ชม
ผมคิดว่ามันจะฝ่อ
นึกว่ามันไข่อยู่ข้างนอกแล้วมันจะไม่มีไข่ข้างในอีกที่ไหนได้ไข่ข้างในก็มีอีก
เห็นไหม
อันนี้แบบ ไม่แพ้กับปูขนมปังอ่ะคุณผู้ชมไม่แพ้ปูไข่ขนมปังเลย ดู
เด็ดครับ
เนื้อหวานมาก แต่หาได้ยากมากเหมือนกัน
เนาะ โอ้ไข่อร่อยอ่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชม นี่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 
ผมว่าอันนี้อร่อยกว่าปูขนมปังหนึ่งอ่ะ
นี่ นี่ ใช่เนาะ
เอออร่อยกว่า
ปูขนมปังเราต้องลุ้นยิ่งกว่านี้คุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้เรารู้ไงให้เขาส่งมาให้แบบตัวที่มันมีไข่หน้าท้องเลย
นั่นกว่า
เราจะได้ กินตัวไข่เลยไงคุณผู้ชม
อันนี้พี่เจมส์อย่าได้เรียกอาจกัดนะ อันนี้แข็งมากเลย
ไม่กัด
อุ๊ย แต่เนื้อมันไม่เหมือนปูขนมปังหรอกนะ
เออนนลองชิมเนื้อดู รสชาติเป็นไง จิ้มขามันนะ
เนื้อ มันไม่ฉ่ำถ้าปูขนมปัง ปูขนมปังฉ่ำกว่า แต่ไข่ผมให้อันนี้เลยเนี่ยอร่อยมาก
สมที่รอมานานคุณผู้ชม อร่อยจริง
แล้วไม่เละด้วยนะสวยมากเลย
อร่อยจริง confirm การันตีเลย
นี่สั่งกี่รอบแล้วพี่เกมกว่าจะได้เนี่ย เหมือนสาหร่ายทะเล
ผมมารอเกือบเดือนนะคุณผู้ชม มันไม่ค่อยมีใครมา โอ้โห
ตรงนี้ก็ไข่เยอะอีกเนี่ย
มันกินไข่กุ้งอ่ะกึบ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  มันเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะ แต่อย่างน้อยก็ได้กินไข่ล้นๆละ
ไข่อร่อยมาก
กัดไปเลยก็ได้นะ
พอละผมไม่สู้แล้ว อันนี้เจ็บฟันมากเลย เดี๋ยวไม่ได้กินไข่ในนี่เลย คืออะไรเนี่ยพี่เอ็ม อ๋อเนื้อ เป็นเนื้อมัน
นี่ มันอยู่ตรงนี้แล้วครับผม นี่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 
ผมต้องขอออกมาให้หมด
ดูไอ้
ผมมีไม่ให้เยอะนะตรงนี้ แต่มีอยู่ ไข่สีจมครับ ทำไมเราไม่เกิดที่นู่น
เราเปิดเอ้ย <laughs> เราเกิดเมืองไทยเราได้กินปูนา
เนาะ อร่อยคนละแบบ
หวาน เนื้อหวานมากคุณผู้ชม
เคาะกิ่งไข่
อุ้ย นี่
ดูเผินๆนะผมคิดว่าลูกปูรัดกะ เพราะมันแบบคล้ายๆกันอะ
นี่นี่นี่นนท์ของไอ้สด
เอ้า
นี่ ดู
ของผมเนื้อไม่ค่อยมีอะ ทำไหม
อื้อหือ โคตรหวาน
รอกันอีกแล้ว
จริง เนื้อปูอย่างหวาน
ดองผมมันไม่สดเท่าไหร่
ปูประเภทนี้มันเนื้อหวานอยู่แล้ว
ใช่
ปูรัดก้าปูอะไรอย่างเงี้ยนะปูแบบ
ปูตัวใหญ่ๆเนี่ยกล้ามขาเยอะ
ปูตัวเนี่ยเนื้อมันหวานอยู่แล้วคุณผู้ชม โอ้โห แต่ขายังแข็ง
ๆแข็งมากเจ็บฟันเลย
กัดไม่ได้เลยนี่
<laughs> แข็งกับปูขนมปังอีก
กินจะได้เนี่ย
ขอเอา
กินมันก็แล้วกันกินมันกินไข่เนาะคุณผู้ชมเนาะอย่างน้อยเราก็ได้แบบได้รู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ ข้างในเป็นยังไง
อร่อยสุดผมยกให้
หากินยาก
ตรงนี้ กินทั้งหมดเลยดีกว่างั้นนะ
ทีแรกนึกว่าปูขนมปังหากินยากแล้วนะคุณผู้ชมที่ไหนได้อันนี้หากินยากกว่า
อ๋อ เนี่ยเหมือนเอาหน้าไปทำซูชิเนาะ
ใช่
เนี่ยสวยมากเลย กรึบกลับมาก
ถ้าไม่ได้แม่ค้าแถวบ้านนำมาให้นะคุณผู้ชมผมก็ไม่ได้กินนะเนี่ย เขารู้จักไอ้เจ้าของแพอะไรไม่รู้นะเขานำเข้าอาหารทะเลแล้วก็ ไม่มีใครสั่งไงผมสั่งแค่2ตัวเข้ามาแค่2ตัว <laughs> ตามออเดอร์ ลูกค้าประจำ
มัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมเม้นมาถามเยอะนะครับผมว่าเอามาจากไหนเอามาจากไหนนะครับผมก็สั่งแม่ค้าแถวบ้านแม่ค้าอาหารทะเลแถวบ้านเขาสั่งมาให้นะครับ
ซื้อไหน อร่อยมากอ่ะ
อร่อยจริง
ชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยชอบมากเลย
ชอบมาก
ไม่ต้องกัดครึ่งคุณผู้ชม
เนื้อเหมือนปู ทั่วไป
ดูเข้าไป
เนี่ยมันก็มีอยู่ตามซอกเนี่ยแต่หวานเนื้
แต่ที่มันพิเศษคือไข่
อหวาน
อร่อยมาก
ได้กินไข่เหมือนปูขนมปัง เขาเรียกว่าไข่นอก มันอยู่ในนอกกระดองแล้วมันอยู่ในนี่แล้ว แต่ไข่ยังข้างในก็ยังมีอยู่ นี่เนื้อครับผมเนื้ออย่างหวานเลย
ผมว่าฟันผมจะไปอีกซี่เพราะปูตัวนี้
เนื้อแบบ
ขอสักกล้ามได้ไหม ก็จะล้ำอยู่หลับปูได้ละ
อย่างหวานอย่างแบบอย่างหนึบอ่ะ หนังร้อย
โอ้ย
เดี๋ยวไปดิ
ฮะ
เอาไปดิ
ผมลองสักขาหนึ่งนะ ตัวพี่เกมคุณผู้ชม
หนังร้อย
โอ้ยเนื้อเยอะอ่ะ
บอกแล้ว
ของผมมันไม่มีอ่ะ
มี มันต้องบิ
เออนะ
มันต้องบิ
ตัวนี้หวานกว่า
หวาน อ่ะ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับผมสำหรับปูแมงมุมหรือปูสไปเดอร์แมนนะครับผม ก็ได้กินทักทีนะครับผมรอมานานมากนะครับ ไม่ต่างอะไรกับปูไข่ขนมปังนะครับผมก็รสชาติมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไข่ด้วยนะไข่ก็อร่อยมากเลยคุณผู้ชม
ที่ต่างคือไข่นมอันเนี้ย
เหมือนไข่เรากินไข่กุ้งอ่ะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปทุบนี่ก่อน
ไปนั่งแงะกิน
เป็นนั่งแงะนานเลยแหละนี่ ขามันแข็ง ต้องไปทุบเอา